และคดีของนายเดวิดก็กลายเป็นไฟลามทุ่งนะคะ โดยเฉพาะมีการตั้งคำถามถึงต่างชาติที่เข้ามาประกอบธุรกิจ หรือว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทย กลายเป็นเหมือนเผือกร้อนของนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะที่ตอนนี้ต้องสั่งปราบปรามมาเฟียต่างชาติไปด้วย โดยนำร่องเน้นย้ำในพื้นที่จังหวัดท่องเที่ยวเป็นหลักๆด้วย แต่ถามว่ามาตรการที่จะนำมาใช้เขาจะใช้มาตรการอะไรคะคุณภัทรชัยคะ
การตรวจสอบ 200 บริษัทที่มีชาวต่างชาติเป็นผู้ถือหุ้นนี่คือมาตรการแรกที่กำลังทำอยู่ตอนนี้ เพราะมันมีข้อมูลจากตม.คุณปวีณาน่าสนใจมากปรากฏว่านักท่องเที่ยวที่เข้ามาในการขอวีซ่าปรากฏว่าการเข้ามาพำนักอยู่ในประเทศไทย มันไม่ตรงกับวีซ่าที่ขออย่างเช่นวีซ่านักท่องเที่ยววีซ่านักธุรกิจ หรือว่าวีซ่าเกษียณอายุราชการเองก็ตามนะครับคุณผู้ชมครับมาตรการนี้เขาจะเริ่มทำก่อนในกลุ่มจังหวัดท่องเที่ยวเป็นหลักนะครับหลังจากที่มีข้อมูลจาก DSI ข้อมูลที่น่าสนใจคือการไปตรวจสอบกลุ่มมาเฟียต่างชาติที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยเขาแบ่งหลักๆเป็น2กลุ่มแบบนี้คุณผู้ชมกลุ่มแรกคือกลุ่มมาเฟียรัสเซียครับวิธีการเขาบอกว่ากลุ่มมาเฟียรัสเซียเนี่ยเขาจะเข้ามาในประเทศไทยโดยการที่มีการจัดตั้งบริษัทถามว่าจะทำอย่างไรวิธีการก็คือว่าจะใช้คนไทยเป็นนอมินีในการไปจดขึ้นทะเบียนบริษัทให้คนไทยเนี่ยถือหุ้น 51% ตามที่กฎหมายกำหนดแล้วก็ต่างชาติถือหุ้นอีก 49% หลังจากนั้นเขาจะเข้ามาทำธุรกิจในไทยอย่างเช่นการไปซื้อขายที่ดินการไปก่อสร้างบ้านจัดสรรและหลังจากนั้นเมื่อสร้างเสร็จแล้ว กลุ่มลูกค้าที่เขาจะขายให้ปรากฏว่าเป็นกลุ่มชาวต่างชาติด้วยกันเนี่ยคุณผู้ชมขายในราคาที่สูงมากๆและสิ่งเหล่านี้แหละครับจะส่งผลทำให้คนไทยเราเสียโอกาสในการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ขณะเดียวกันอีกกลุ่มหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินก็คือมาเฟียจีนเกาหลีถามว่ากลุ่มนี้เขาจะเข้ามาในรูปแบบไหนไปหาข้อมูลมาให้ DSI เขาอธิบายแบบนี้กลุ่มเหล่านี้มาเฟียกลุ่มที่2เขาจะเข้ามาในรูปแบบของการทำบริษัททัวร์แบบเบ็ดเสร็จหรือที่เรารู้จักกันว่าทัวร์ศูนย์เหรียญวิธีการคือว่าเขาจะนำกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนชาวเกาหลีใต้เนี่ยนะครับเดินทางเข้ามาในประเทศไทยโดยเป็นการเช่าเหมาทัวร์เข้ามาเลยเนี่ยนะครับนอกเหนือจากนี้จะพานักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาไปร้านอาหารสปาที่มีเจ้าของเป็นคนชาติเดียวกันที่บอกว่าเป็นทัวร์ศูนย์เหรียญก็คือว่าเงินมันจะไม่ได้เข้าประเทศไทยหรอกครับมันก็จะเข้าไปในประเทศของต้นทางเหล่านี้ทีนี้ถามต่อว่าการเข้ามาประกอบธุรกิจในบ้านเราแอบแฝงแบบนี้สิ่งที่ส่งผลกระทบหลักๆมันมีอะไรบ้างมีรายละเอียดดังนี้คุณผู้ชมเนื่องจากว่ากลุ่มต่างชาติเนี่ยเขาจะหลีกเลี่ยงการจ่ายภาษีใช่ไหมครับ การจดแจ้งบริษัทแน่นอนว่าก็ต้องจ่ายภาษีในรูปแบบของบริษัทซึ่งมีคนไทยถือหุ้นถึง 51% ก็จะเสียภาษีเหมือนคนไทยทั่วไปซึ่งต่างชาติจะไม่ได้เสียภาษีตรงนี้ขณะเดียวกันการขายอสังหาริมทรัพย์ให้เพื่อนร่วมชาติเนี่ยแน่นอนว่าจะขายในราคาที่สูงนะครับและคนไทยก็จะไม่สามารถจับต้องได้เนื่องจากว่าราคามันสูงเกินไปเราจะเห็นได้ภาพชัดๆอย่างชลบุรีภูเก็ตที่ตอนนี้ตำรวจเขาพยายามที่จะเข้าไปปราบปรามกลุ่มมาเฟียต่างชาติทำให้คนไทยไม่สามารถเข้าไปครอบครองพื้นที่เหล่านี้ได้ ที่สำคัญนี่นะครับคือการก่อคดีอาชญากรรมเช่นเรื่องของการเก็บสวยบ้างหรือแม้กระทั่งอุ้มเพื่อนต่างชาติไปเรียกค่าไถ่เนื่องจากว่ากลุ่มต่างชาติเหล่านี้ที่เข้ามาเป็นมาเฟียก็จะมีการเรียกว่าเกาะกลุ่มกันแล้วก็สร้างอิทธิพลเมื่อไหร่ที่เพื่อนร่วมชาติเข้ามาอยู่ในประเทศไทยก็จะมีการต้องเรียกเก็บสวยบ้างหรือว่าไปเรียกค่าไถ่สิ่งเหล่านี้จะเป็นคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในบ้านเราที่เราต้องกวาดล้างไปให้หมดเพราะว่าส่งผลต่อภาพลักษณ์ของการท่องเที่ยวนะครับสิ่งที่ยากที่ในการตรวจสอบที่สุดคือกรณีต่างชาติเนี่ยเข้ามาแต่งงานกับคนไทยเรื่องนี้อาจจะตรวจสอบยากหน่อยเพราะว่าธุรกิจที่ทำร่วมกันเนี่ยเราไม่รู้เลยว่าภรรยาที่เป็นคนไทยเป็นนอมินีด้วยหรือไม่นะครับมาตรการเชิงรุกที่ตำรวจเขาทำได้ทันทีก็คือขั้นตอนต้นทางในการตรวจคนเข้าเมืองไปสกัดกั้นกลุ่มอาชญากรรมข้ามชาติและก็ตอนนี้เขาได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการปราบปรามมาเฟียต่างชาติโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดและก็หน่วยงานท้องถิ่นตำรวจเนี่ยเขาทำงานร่วมกันเข้าไปตรวจสอบธุรกิจที่มีต่างชาติร่วมกันถือหุ้นในจังหวัดท่องเที่ยวงบประมาณจำนวนมากแล้วก็มีทั้งหมด200บริษัทด้วยกันเช่นเรื่องของการเข้าไปตรวจสอบผลประโยชน์ครับตัวแทนของหุ้นบริษัทเส้นทางการเงินบ้างรวมไปถึงความน่าเชื่อถือพร้อมย้ำกับคนไทยด้วยนะครับว่าที่เข้าไปช่วยเหลือกลุ่มต่างชาตินี่ถือว่าเป็นนอมินีมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับตั้งแต่ 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยครับ
เรามีการเก็บข้อมูลท้องถิ่นนะครับคือถ้าใครมีพฤติการเนี่ยเราจะทำแฟ้มข้อมูลท้องถิ่นไว้ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยในจังหวัดที่เป็นจังหวัด ที่เป็นการท่องเที่ยวเนี่ยอย่างเช่น ชลบุรีหรือภูเก็ตเนี่ยนะครับท่านผู้จัดการท่านก็ ไปเสนอนะครับให้จังหวัดเนี่ยตั้งเป็นคณะอนุกรรมการขึ้นมาซึ่งหลายจังหวัดนะฮะทำแล้วเราก็สามารถใช้ดุลพินิจจากพฤติการที่เขาเคยกระทำมาในอดีตเนี่ยมาประกอบกันแล้วก็คาดว่าเชื่อว่าเขาเนี่ยน่าจะเป็นภัยต่อสังคมในอนาคตเนี่ยเราก็สามารถใช้ดุลพินิจในการเพิกถอนวีซ่าเขาได้ครับ